สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ช่วงเช้าๆครับผม วันหยุดครับ ตามคำเรียกร้องนะครับผม อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากรู้จักคือกันครับผม <coughs> นกต่อตัวใหม่ครับผม ที่ไปรับจากพ่อโทมมา ครับผม เจ้า สังวาลย์น้อย สันซื่อเก่าเพิ่น ผมยังบ่ได้ตั้งชื่อใหม่เด้อครับเด้อ ก็สิเอิ้นเจ้าสังวาลย์น้อยไปก่อน ก็พามา สายเหนียวเลยครับมื้อนี้ พิสูจน์กันเลย เก่งบ่เก่งจังใดก็ได้ พิสูจน์กันเลย ให้เห็นกันเลย ก็มีนกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับผม ผมมาตามอยู่หลายเทื่อแล้ว เขาร่วมตลอดครับผม แต่ว่าบ่ยอมเหยียบ ลองเบิ่งว่าสิเป็นจังใด เจ้าสังวาลย์น้อยสิเอาลงบ่ นี่ครับผม มีอ่างหนึ่งค่ำผมพร้อมครับผม นกป่าตัวนี้ นี่ครับ ไว้ใส่ขึ้นด้านหลังนี่แหละ เป็น นี่ครับผม นี่ครับสภาพไม้ อันนี้เป็นสาครับผม สาน้ำ เป็นอาจสิห่วง ไว้ใส่ขึ้นต้นมะขามนี่ครับนี่ ต้นมะขามนี่ข้างๆสานี่ แต่มันมีมดแดงพี่น้อง ลองเบิ่ง เป็นจังได แล้วค่อยสิยับลงไปพู้นนำทางลงไปพู้นครับผม ได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่ใต้ๆพุ้น หลายอยู่ครับ แต่ลองเบิ่งตัวนี้ก่อน เอาลุยครับผมพี่น้อง ลุ้นไปพร้อมๆกันนี่แหละครับผม ผมก็ได้ฟังครั้งแรกคือกันเด้อครับเด้อ ผมก็ลุ้นไปนำกันกับพี่กับน้องนี่แหละ เจ้าสังวาลย์น้อยครับผม ป่าเข้าแล้วล่ะครับพี่น้อง กะตั้งแต่วางสาวครับผม ก็ขันเลยครับพี่น้อง ถือว่าปากเบาสุดๆเลยล่ะ สังวาลย์น้อย ตอนนี้ว่านกป่าเข้าบ่จังใด มันก็เรียกคือขู่ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว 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 เข้าร่มแล้วพี่น้อง เข้าร่มแล้ว เข้าร่มแล้วครับผม เข้าแล้วครับพี่น้อง เข้าแล้ว นั่นๆๆ เอา นกป่าอยู่ทางด้านซ้ายครับนะครับเด้อ มุมด้านซ้ายครับผม นั่นๆ นกป่าคู่ครับผม โอ้ นกป่าสองตัวครับพี่น้อง เข้ามาอีก มี อึ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ตอนนี้ยังสู้อยู่นะครับพี่น้อง ย้ำว่านกป่าตัวนี้เหนียวนะครับพี่น้อง สายเหนียวเลยล่ะ เดินมาครับเดินมาแล้วพี่น้อง เดินมาแล้วเดินมาแล้วไก่ซานแล้วย่างมาแล้ว ย่างมาแล้ว อึ๊บ อึ๊บ อู้ยอาซานเลยผ่านนี่ มาแล้ว สิมาอยู่งานนี่ ก้าวเดียวก้าวเดียว ก้าวเดียว ข้างพระเนียดเลยครับวันนี้ นกป่าอยู่ข้างพะเนียดพี่น้อง โอ้ย ข้างพะเนียดเลยครับวันนี้ โอ้ยข้างพะเนียดเลยครับ ผมมาแล้วว่าสิมันมาอยู่งานนี้ <laughs> ทั้งสาวน้ำครับพี่น้องแล้วก็หางาใส่อยากน้ำจักน้อยก็ว่าขาม งาขามครับผมเป็นเครือไม้พันธุ์ แล้วก็มีมดแดงอีก ผมพยายามเลือกใส่งาที่ไม่มีมดแดงนะครับ เอา โอ้นกป่ากำลังอัดเอาอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ เป็นยังไงสังวาลย์น้อย สังวาลย์น้อยน่าจะต้องคิดปีกครับอาการนี้ นี่ ตรงที่นกป่ายืนอยู่หันขั้นกระลัสมีขั้นฟาดพะเนียดนะครับผมโอ้ยออกครับ คือออก ออกโอ้ย ออกไปไล่ตีกันทั้งนอกไปครับผมพี่น้องมีตัวนึงเข้ามา เหลียวเลย เฮ้ย นั่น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  ไต่พะเนียดออกมานะครับผม อึ๊บ โดดหน้าโดดหลังดีอยู่ครับพี่น้องนกป่าตัวนี้แต่ว่าบ่ยอมเหยียบพะเนียด มวยเก่าครับผม สังวาลน้อยกำลังดึงอยู่ครับผม ขั้นเข้าไปเท่านี้นี่ ออกมาขั้นดีดออกอีกวันนี้ผมสิไปย้ายค้อนครับผม ลองไปยักขยับค้อนเบิ่ง เดี๋ยวเสียงนกตัว โดดหน้าโดดหลังครับพี่น้อง คุณบัดนี้ อยู่ทางปลายคุณบัดนี้ เข้าไปบ่เถียงเลยครับบัดนี้นกปลาพี่น้อง ย่างไปย่างมาอยู่บัดนี้อยู่ไปปลายคุณ อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่ ปึ๊ด ปึ๊ด อึ๊บเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยโอ้ย โอ้ย มันสิลงค้อนพี่น้อง ออกมาอยู่ทั้งต้นยูคาทางฝั่งขวาเด้อครับบัดนี้ เปียหน้าเปียหลังอยู่ ตามที่ได้ยินเจ้า สังวาลน้อยนี่ก็ออกค่อนข้างโล่งเลยนะครับพี่น้อง บ่มีความเลยครับผม เรียกท่าเดียวเลย ตอนนี้ เป็นนก ออกโล่งเลยเหรอครับผม เอาขอแล้วขอแล้วขอแล้วอึบอึบอึบอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ลงมาลงพี่น้องลงมาลง คุยยุยลงมาดู คุยยุยลงมาแต่มันค้อนพะเนียดแหละครับผมมัน ตรงๆเลย ลงเลยบ่ แนมหน้าแนมหลังอยู่นกปลาก็ได้ โอ้ย เหนียวคักพี่น้อง โอ้เถียงแล้วครับเถียงแล้วเถียงแล้ว นกป่าเริ่มเถียง นกป่าเสียงหองเสียงมวนก็เจ้าสังวาลย์น้อยนะครับพี่น้อง นกป่านี่เสียงใสเลยครับผม มีวีซ่าน่ากินยังว่าเจ้าสังวาลย์น้อยครับผม ตามที่ได้ฟังนี่ก็คือลงๆนี่นะครับผม พอสิมีวีซ่าแนวอื่นบ่ ครับผม กำลังลงคลิปปีก็อยู่ นกป่าโตมาโดนๆโตมาค่ำนึงนะครับเด้อ นี่ครับเสียงนกป่า โดนหยอดขึ้นมา หัวติ่งตอกแตกตอกแตกครับนกป่าเป็นแต่ลงอยู่เลยครับพี่น้อง เอา คู่แล้วครับผมรู้ตัวได้คู่ เอานกป่าคู่ครับนกป่าคู่ เอาว่า คู่สังค้อนบ่ ปลาคู่ครับผม สังวาลย์น้อยเรียกครับผม นกป่าคู่อีกแล้ว หมดได้บ่หมดได้บ่ สังวาลย์น้อยเรียกครับผม โอ้ บทติ่งคิงเลยครับวันนี้เถียงแต่บทติ่งคิงเลยพี่น้อง อึบอุ้ย โอ้ยออกแล้วครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมจะไปย้ายค้อนครับผม ลองย้ายค้อนเบิ่ง ย้ายไปปลายแล้วครับวันนี้พี่น้อง ยินเสียงเรียกแล้วแสดงว่านกป่ากันร้อยเขาอีกแล้ว เอาลองเบิ่งอีกแล้ว เฮือกสุดท้ายครับผมพี่น้องขั้นบนนั้นก็สิพาย้ายไม้ละ จำเป็นละ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม เจ้าสังวาลย์น้อยครับพี่น้อง ถือว่าเอามาครั้งแรกก็เล่นดีอยู่ครับผม เป็นนกขยันครับผม นกขยัน บ่ค้านขัน บ่ค้านเฮ็ด แต่ว่าก็เสียอย่างหนึ่งครับผม มีตำหนิก็คือเป็นนกโลงครับผม ตามที่ได้ยินอยู่นี่ยังบ่มีขัดมีหยังอยู่ครับผม แล้วก็นกป่าเข้าไปร่วมต้นนี่ก็บ่ค่อยคูครับผม ส่วนมากสิเป็นลงขีบปีกแล้วก็เรียกอย่างเดียวครับผม บ่มีลูกอื่นเลย บ่มีลูกหยอดลูกหยัง เอา เบิ่งกันไปเรื่อยครับผม ตอนนี้ก็นกป่าก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่ เถียงอยู่ แต่ว่ายังบ่เข้าร่วมต้นอีกครับผม เจ้าสังวาลย์น้อยกำลังดึงเอาอยู่ สิเข้าไปอีกบ่ เพราะผมย้ายค้อนขึ้นไปข้างบนเลยครับผม ตั้งพะโวไปเลย เห็นกันจ๋าๆ เลย ก็คงสิบ่มีหยังล่ะครับพี่น้อง <coughs> หลังจากที่ไปย้ายค้อน ก็นกป่าบ่ยอมเข้าร่วมเลยครับผม บัดนี้ บินเจิดหน้าเจิดหลังต้นนั้นต้นนี้อยู่ครับผม แต่บ่ยอมเข้าไปร่วมเลย เจ้าสังวาลย์น้อยก็เฮ็ดดีครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับผม สมค่าตัวเพิ่นนั่นล่ะ ก็มีแต่เม็ดตรงเดียวที่ว่าคารมบ่ค่อยมีครับ หรือว่าสิบ่มีเลยพุ้นล่ะ ตีให้เป็นนกโลงเลย ก็ตามที่ได้ยินได้เห็นนำกันนี่แหละครับพี่น้อง ก็ดึงนกดีอยู่ครับผม นกป่าเข้าร่วมก็ลงขีบปีกลงหยังเอาอยู่ แต่ว่าก็คือว่าละสายเหนียวครับพี่น้อง กินยากอยู่นกตัวนี้ ก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการพาเจ้าสังวาลย์น้อยมาเปิดตัวให้พี่ให้น้องได้ฟังเบิ่งนำกันเนาะครับ ได้เบิ่งได้ฟังนำกันครับผม ก็เบิ่งไปพร้อมๆ กันนะครับผม ผมก็เป็นครั้งแรกคือกันพี่น้อง ที่ได้เห็นเพิ่นเล่นเพิ่นหยังก็ได้ ก็เหนียวดีอยู่ครับผม วงในก็เหนียวดี วงนอกก็ดีครับผม วงนอกก็วางเสาก็ขันเลย ถือว่าผ่าน ก็น่าสิเป็นกำลังหลักต่อไปในอนาคตได้อยู่ครับผมพี่น้อง แต่ว่าความหมานจักสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ ก็สิย้ายหมายย้ายนั่นเลยครับผมพี่น้อง ลองย้ายหมายเบิ่ง อ๋อ เข้าอีกแล้ว เข้าแล้ว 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 เอ้ย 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 เข้าแล้วพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าแล้ว นกป่าเข้าแล้ว นกป่าอยู่หน้าซานเลยครับผมตอนนี้ นกป่าหน้าซานเลย โอ้ย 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 เกือบลงเหยียบพะเนียดครับผมย่านี่ เกือบลงใส่พะเนียด นั่นนั่นนั่นไต่อยู่หน้าซ่านเลยครับผม อุ้ยไม่เหนียวครับเหนียวแน่นะนกตัวนี้ คืบเดียวครับผม นั่นนั่นนั่น มึงดูพี่น้อง คืบเดียว เก่งอีหลี นั่น เอา รุ่นครับผม เจ้าสังวาลย์น้อยเสียวลงบ่พี่น้อง เจ้าสังวาลย์น้อยมันปักธรณีได้บ่ครับพี่น้องกัน ผมว่ามันปักธรณีเลยครับผมตามที่เลี้ยวเข้าไปตอนนี้ หัวต่ำๆเลยเหรอครับผมหางสี่พะโวเลย นกปักธรณีครับผม คันเมืองบ่ผิด เอา ทนได้ทนไป โอ้แม่นอีหลีครับพี่น้องเป็นนกปักธรณีครับผม เจ้าสังวาลย์น้อย นกป่ายักอยู่ซื่อใดเด้อครับบาดนี้ บังพอดีครับพี่น้อง แต่ก็อยู่น่าจะอยู่หน้าซ่านนั่นแหละครับผม หางสีฟ้าก็ดูเลยครับผมเจ้าสังวาลย์น้อย เว้ยหนาว่าทางนี้หางขาวเพอเวอร์เลยครับผมดากขาวเพอเวอร์เลยพี่น้อง เจ้า สังวาลย์น้อยครับผม ปักธรณีแน่นอนแหละครับผมเห็นจังซี่แล้ว นี่ครับผม ท่านี้เห็นดากคักนี่ สีขาวเลย เอานกป่า อยู่หน้าซ่านนะครับผมอดได้บ่ อดบ่ได้ก็จำเป็นแล้วครับพี่น้องสุดก็ เห็นของดีอีกอย่างหนึงแล้วครับผมวันนี้ปักธรณีเลยบาทนี้ บ่ได้ก็จำเป็นละ โอ้ปวดโพนกป่าตัวนี้พี่น้อง โพดมาพ้อแท้ กาวผมเป็นอาหาร โพดแท้ ย่างอวยไปอวยมาอยู่ครับพี่น้อง หันไปหันมาครับนกป่า <laughs> โพดซะ เอามาแล้ว ขยับมาแล้ว ขยับมาแล้ว โอ้ โอ้ย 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 เอา อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่ไป อดได้อดไป เอา อึ๊บ โอ้ย ออกซ้ำ โอ้ย เอ้ย ฮะ โหดละ ก็คงสิเป็นใหญ่ดีนะครับ บัดนี้พี่น้อง สุดแล้วครับผม เห็นแล้ว เห็นหม่องเอาแล้ว แล้วก็เหนียวครับผม นกป่าตัวนี้บ่ธรรมดา เอาไว้โอกาสหน้าเพิ่นแล้วค่อยสิพานกต่อมายามเพิ่นใหม่ เอาไว้คลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับผม เป็นกำลังใจให้พรานต้นสายป่านะครับเนาะ ช่วงนี้ก็สิบินเดี่ยวตลอดแล้วครับผม ก็บ่ค่อยมีทีมงานมาหาดอกช่วงนี้ก็ได้ เพิ่นก็ติดภารกิจหลายอย่างครับผม ต่างคนต่างมีภารกิจ ก็สิพาเจ้าสังวาลย์น้อยย้ายหมายครับผมพี่น้อง อีกหมายหนึ่ง ก็สิเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งครับผมพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอจบไปเท่านี้แหละครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ